สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นดวง สิบสอง ราศีนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ จะแบ่งแยกเป็นราศีในแต่ละคลิปนะคะ ให้กับทุกท่านเป็นประจำนั่นเองนะคะ ขออนุญาตชี้แจงก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ อย่างเช่นเดิมเลยว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมคือทำนายกว้างนะคะ General Reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งคนมาดูกิ่งฟ้าหลากหลายมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะนำมาปรับ adapt ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้ ดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นคุณจะได้รับอาจจะเป็นคำเตือนนะคะ พลังงานด้านดีๆกำลังใจกลับไปอย่างแน่นอนนั่นเองนะ ก็สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นพวก pick a card pick a stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าจะมีเป็นตัวเลือกพี่หินมงคลหรือหินนั่นเองนะคะ แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้า แล้วก็มี เค เอฟ is extra นะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ playlist เอาไว้ด้านล่างในใต้ description ใน YouTube เอาไว้เสมอนะคะ เป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ใครเหงาๆเบื่อๆสามารถไปรับฟังรับชมกันย้อนหลังได้เลยนะคะแต่ตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พี่ในเราก็ไพ่ทาโรต์นะคะ อย่างเช่นเดิมเรามาเริ่มกันเลย ราศีกุมค่ะ blessing insight Nine of Cups, Ace of Wands, Five of Cups, Page of Swords, The Magician, The Moon, The Devil, King of Wands, Page of Wands, Seven of Swords, The Strength, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น The Chariot ค่ะ โดยภาพรวมนะคะ อันดับแรกชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้เนี่ย คุณจะต้องใช้ความคิดสติปัญญาค่อนข้างเยอะกว่าปกตินะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะต้องใช้ความคิดในการลงรายละเอียด detail ในเรื่องการทำงาน การเรียนหรือการวางแผนในชีวิตก็เป็นได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะมีคน backup คอยช่วยเหลือคุณ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อน หรืออาจจะต้องมีลูกน้อง มีเจ้านาย หรือมีใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับว่ามาช่วยเหลือในการทำงานก็ได้ หรือมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ถึงจะดี ช่วงนี้มีโอกาสที่ดวงของคุณนะคะ เหมือนกับว่ามีโอกาสเป็นใหญ่เป็นโตนะคะ หรืออาจจะแปลว่าปรับเปลี่ยนตำแหน่ง ได้งานที่ดีมากขึ้น ได้โอกาสใหม่ๆนะคะ ที่แบบเข้ามาหาตัวคุณเลย เหมือนโอกาสตรงนั้นนะคุณคว้าได้อยู่หมัดมากๆด้วยนะคะ จับอย่างแน่นเลยนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง คนเราบางทีบางครั้งเนี่ย ยิ่งสูงยิ่งหนาว อาจจะต้องไม่ไม่ต้องไปกลัวหรอกจริงๆแล้ว แต่กิ่งฟ้าอยากจะบอกเฉยๆว่า คนเราบางทีมันมันเด่นขึ้น หรือว่าดวงชะตามันเด่นขึ้น หรือมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้น มันมักที่จะเป็นปกติ มีคนมาสกัดดาวรุ่งศัตรูหมู่มาร หรือเขาเรียกว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิดอะต้องพูดแบบนี้ละกันนะคะ มันอาจจะมีเข้ามาบ้างนะคะ แต่ถามว่าถ้าเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปกลัว ถ้าเราเองตั้งใจทำมาหากิน ตั้งใจทำงาน เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เราไม่ทำผิดอะไร ไม่ต้องไปกลัวเลยนะคะ แต่ถ้าเราทำผิดก็ต้องกลัวเท่านั้นเองนะคะ <laughs> แต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องไปใส่ใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาทำอะไรเราไม่สำเร็จ อย่าเอาอารมณ์ของเขา อารมณ์ของอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ดีมาเข้าหาตัวเรานะคะ ให้คิดซะว่าเราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่นะคะ ใครจะทำอะไรเรื่องของเขา ใครทำยังไงได้อย่างนั้น แค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะมีความวิตกกังวลอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิต ทำให้เรารู้สึกว่าประหม่าหรือว่าเฮ้ยกลัวทำไม่สำเร็จ หรือว่าอาจจะโดนคาดหวัง หรือเราคาดหวังในตัวเราเองค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะ กิ่งฟ้าบอกเสมอว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะคะ ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ไม่ว่าผลจะออกมาดีไม่ดี ถ้าเราทำเต็มที่เราจะไม่เสียใจทีหลังอย่างแน่นอนนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คุณจะกอบโกยอ่ะ แล้วก็รวมถึงมีโอกาสที่คุณเองอาจจะได้ดีมาจากความสามารถของคุณล้วนๆเลยนะคะ เรียกว่าเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะ ในความสามารถในศักยภาพของเราในความหมั่นเพียรของเรานะคะ เอ่อ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้เนี่ยคุณกำลังจะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าพลังงานขึ้นเหมือนมันดวงมันมันทะยานขึ้นมาระดับหนึ่งเลย ที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติของตัวคุณนะคะ อ่า แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือกิ่งฟ้าเห็นว่าคุณมีโอกาสที่จะมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้ เหมือนแบบคนนิยมชมชอบ เอ่อ คนให้ความสำคัญกับตัวเรามากขึ้น หรือว่าอาจจะมีเสน่ห์ในเรื่องการทำงาน ทำให้ทำอะไรก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าเป็นไงบ้าง The Star แน่ขึ้นมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ โดดเด่นมากนะคะ The Star Nine of Pentacles Three of Pentacles นะคะ Six of Pentacles นะคะ Four of Pentacles โอ้เลิศมาก เรื่องการงานของคุณแบบเขาเรียกว่าโดดเด่นมากๆ เด่นมากเลยนะคะ แต่ ในเรื่องการทำงานของคุณน่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องเก็บเป็นความลับ หรือคุณอาจจะเจอสูตรลับอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลย หรือว่าคุณเองอาจจะไปเรียนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเพื่อรู้เคล็ดลับอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือบางทีบางครั้งคุณเองอาจจะงัดไม้เด็ดของคุณออกมาในการทำงานครั้งนี้ เพราะว่าช่วงนี้ของคุณในเรื่องการทำงานของคุณโดดเด่นมาก อาจจะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำปรับเปลี่ยนตำแหน่งอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้น คือมันมีแบบดวงชะตามันมาด้านนี้ค่อนข้างเยอะ คุณทำงานค่อนข้างเก่ง มันทำให้คนมีคนมาว่าจ้างคุณ หรือว่าได้รับการชื่นชม ได้รับคำชมเชย หรือว่าอาจจะแปลว่าได้ certificate ได้รับรางวัลเป็นได้หมดเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงบางท่านอาจจะแปลว่า มีคนคอยหนุนนำคุณดีมากๆนะคะ อาจจะมีคนเล็งเห็นในศักยภาพของคุณดึงตัวคุณไปทำงาน หรือบางคนอาจจะมีการขยายกิจการ หรือว่ากิจการของคุณค่อนข้างมั่นคงมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรที่ไพ่ต้องการบอกอีกเรื่องการงานถูกไหมมีเมตตา การงานของคุณปังมากเลยอะราศีกุมปังมากจริงๆนะคะ มีเมตตานะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นคำว่าความผูกพัน มันมีโอกาสที่จะมีอะไรเดิมๆเก่าๆกลับมาให้ทำ แล้วกลับมาทำใหม่ก็ได้ให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะแปลว่าคุณเองอาจจะเหมือนแบบมีพรสวรรค์อะไรบางอย่างที่มันติดตัวคุณเองอาจจะค้นพบพรสวรรค์ของคุณที่คุณทำได้มากขึ้นกว่าเดิม เหมือนประหนึ่งว่าของเก่ามันติดตัวคำว่าของเก่าเนี่ยอาจจะแปลว่าอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณอาจจะเป็นของมาจากในอดีตชาติก็ได้ แต่ไม่อยากให้งมงายเกินไปไงอาจจะเป็นของเก่าในเชิงว่าเราอาจจะเก่งอย่างนี้จริงๆ มันอาจจะแปลว่าถ้าเราไปทำงานที่ใหม่ก็ตามเราเองอาจจะต้องพกความสามารถตรงนี้ไปทำงานกับที่ใหม่ด้วย เช่นเดียวกัน หรือว่าเอาความสามารถของเราไปขยายกิจการไปทำขยายเพิ่มสาขา หรือว่าทำให้มันดูยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ แล้วก็แต่หนึ่งอย่างก็คืออย่าเชื่อคำคนที่มันเป็นลมปากคน คือบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะได้ยินอะไรมาเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ ฟังหูไว้หู อย่าให้ใครมาฉุดดวงเราลงได้ เพราะว่าการที่เราหูเบา เอ่อ เรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยคุณจะโดดเด่นในเรื่องการสื่อสาร เรื่องงาน paperwork ก็โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเราทำอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เรื่องบัญชีอะไรพวกนี้ ช่วงนี้เรามาระวังนิดนึงนะคะ อ่า เอกสารสัญญาอาจจะผิดพลาดได้ ดูให้มันละเอียดถี่ถ้วน ต้องอยู่เหนือดวงไม่ไปตามดวง แต่บางคนอาจจะบอก อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้โคเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร paper เลย อ่ะ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซีเรียส อันนี้ก็คือฟังแค่ผ่านไปเฉยๆ แต่อันนี้มันมีคำเตือนที่ขึ้นมา แต่อาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าเราจะทำงานอะไรหรือรับงานอะไร ดูหน้าดูหลังดีๆนิดนึง หรือสืบประวัตินิดนึงว่าที่นี่ไว้ใจได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ช่วงเวลาสำคัญอาจจะแปลว่าคุณอาจจะได้ทำงานอะไรที่เป็นงานสำคัญ หรือว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะเหมือนแบบเหมือน showtime ของคุณน่ะ สปอตไลท์ลงมาที่ฉันเลยจ้ะ อ่า ประมาณเนี้ยกิ่งฟ้าถึงบอกว่ามันมีความโดดเด่นในตัวของคุณจริงๆมากๆในช่วงนี้นะคะ แต่แล้วก็ไพ่ขึ้นดวงสมพงษ์ คุณอาจจะค้นพบอะไรอย่างที่กิ่งฟ้าบอกนี่เห็นไหมดวงสมพงษ์ความผูกพัน มันจะค่อนข้างโคมาตั้งแต่ต้นว่าคุณอาจจะเจออะไรที่คุณรู้สึกว่าเหมือนเป็นความสามารถพิเศษที่มันซ่อนเร้นในตัวของเรา หรือว่าเราเองอาจจะรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราชอบ หรือสิ่งที่เราทำแล้วมันดีคืออะไร เราเหมือนไปต่อยอดกับมันมากยิ่งขึ้น อย่างบางคนบอกว่าเออฉันเก่งเรื่องวาดรูป จริงๆฉันเก่งนะเรื่องวาดรูป แต่ฉันอาจจะไม่ได้ทำตรงนี้เต็มที่ แต่ตอนนี้เราอาจจะได้ต่อยอดในเรื่องการวาดรูปไปมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้ถือว่าดีมากๆค่ะเรื่องการทำงานของคุณ อย่าไปหลงระเริงนะคะ กิ่งฟ้าทำนายแบบไหน คุณเองดูเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจเสริมตัวเราเองให้ทำงานต่อไปได้ แต่อย่าหลงระเริงกับคำทำนายที่มันดีนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเอ่อมันอยู่ที่ตัวเราในการปฏิบัติอยู่ดีค่ะ มันเป็นแค่แนวทางนะคะในการดูดวง สำหรับในเรื่องของ อ่าการเรียนค่ะเป็นยังไงบ้าง King of Swords ขึ้นมานะคะ King of Pentacles ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ The Fool อืม อ่า Ten of Wands คือช่วงนี้น่าจะเรียนหนักค่ะ ต้องเรียนหนักค่ะ หรือว่าต้องอ่านหนังสือหนัก หรือว่าอาจจะแปลว่าต้องทุ่มเทค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักนิดนึง กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณเรียน บางคนอาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ หรือบางคนอาจจะ เอ่อกำลังเรียนเพื่อต่อยอดในเรื่องการทำงาน บางคนอาจจะเรียนแม้กระทั่งเรียนขับรถก็เป็นได้ หรือเรียนอะไรที่มันเหมือน เอ่อให้มันดีดีสำหรับเราในอนาคตอ่ะอ่าบางคนเรียนเพื่อที่จะเอามาทำธุรกิจต่างๆ หรือเรียนเพื่อเอาไปสอบเข้าสมมติแอร์เข้าสายการบินหรือว่าข้าราชการเป็นต้นนะคะ และอื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับเรื่องการเรียน ช่วงนี้อย่าขี้เกียจเนี่ยไพ่ขึ้นคำว่าตัวขี้เกียจมันยังขึ้นอยู่นะคะอ่าแล้วก็แต่ไพ่ก็ขึ้นว่าถ้าเรามีเงินพอที่จะเอาไปเรียนเสริมเรียนเพิ่ม ก็เอาไปลงทุนกับการเรียนเสริมเรียนเพิ่ม หรือซื้อตำรามาเพิ่มมามาทบทวนอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ไพ่ก็ขึ้นว่ามันเหมือนต้องทำงานหนักอ่าเหนื่อยหน่อยปาดเหงื่อหน่อย แต่กิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจให้คุณนะคะ สู้ค่ะ คุณทำได้ค่ะ ทุกคนเหนื่อยหมดละค่ะ แม้กระทั่งแบบกิ่งฟ้าเอง ตั้งแต่เรียนยันทำงานก็เหนื่อย แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ คือถ้ามันคุ้มค่าแรงเหนื่อยก็สมควรที่จะเหนื่อย เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา แต่กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จในอนาคต แต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องปาดเหงื่อนิดนึงนะคะ ในการเรียนการทำอะไรบางอย่าง แต่ขอเป็นกำลังใจให้คุณว่าคุณกำลังมาถูกทางและมันกำลังมาดีและ แต่แค่ว่าต้องใส่ความตั้งใจและพยายามออกไปเท่านั้นเองนะคะ ทุกอย่างถ้าสมมติคุณทำตามที่กิ่งฟ้าบอกไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นไพ่ขึ้นง่ายๆสบายๆค่ะวินะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะลดนะคะอ่ะขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ um, Two of Wands นะคะ Nine of Wands Eight of Wands Judgment เอ่อ Knight of Cups นะคะ Five of Wands เรื่องการเงินของคุณช่วงนี้เนี่ย เงินของคุณน่ะมันจะมีเข้ามาแหละ แต่มันมีเหตุต้องใช้ออกไปเยอะพอสมควรเหมือนใช้เงินเก่ง แต่ถามว่าเงินก็มีมาเรื่อยๆอ่ะไม่ได้ถือว่าเดือดร้อนอะไร แต่มันมีเหตุต้องใช้ออกไปเยอะพอสมควรนะคะ อาจจะแปลว่าอ่ะต้องบอกแบบนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะ บางท่านถ้ามันมีเรื่องอะไรที่คดีความมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว หรือขึ้นลงขึ้นศาลช่วงนี้คุณจะใช้เงินไปกับเรื่องคำว่าความยุติธรรมค่อนข้างเยอะพอสมควร หรือเกี่ยวกับเรื่องการทำให้เหมือนเอาบางคนเนี่ยเอาเงินเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่า ผิดถูกอะไรนะ แต่มันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าต้องเปย์ให้กับลูกน้องเพื่อให้เขาทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้น หรือเรียกว่าเพิ่มโบนัสเป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นต้นเหมือนบอกเอาเงินแก้ไขปัญหาด้วยวิธีอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อให้มันได้มาสิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือบางคนอาจจะแปลว่าต้องเอาเงินไปลงทุนในการทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้ผลที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนเป็นการลงทุนในช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวผลกำไรตามมาในอนาคตก็เป็นได้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องถามว่าเรื่องการการเงินของคุณใช้ได้ไหม มันเป็นจังหวะที่ดีที่มันจะมีเงินเข้ามา แต่แค่ว่ามันอาจจะมีเหตุต้องใช้จ่ายออกไปเยอะ ฉะนั้นต้องมีสติในการใช้ตังค์ สวดพระคาถาเงินล้านเพิ่มด้วยนะคะ กิ่งฟ้าจะสวดวันละสามสิบจบ แต่ก็เขาเรียกว่ากระทำความดีในรูปแบบต่างๆ ด้วยไม่ใช่ว่าสวดแค่พระคาถาเงินล้านอย่างเดียวแล้วเงินจะเข้ามาอย่างเดียวไม่ใช่ สวดด้วยทำงานด้วยตั้งใจด้วยเงินจะเข้ามามากขึ้นกว่าเดิม แต่กิ่งฟ้าสวดมาหลายปีมากแล้วอะค่ะ คือน่าจะร่วมสิบปีแล้วอะค่ะ แต่ที่มาสวดแบบเขาเรียกว่าไงดีสามสิบจบอะจริงๆเมื่อก่อนสวดหนึ่งร้อยแปดจบอ่าบางวันถ้าไม่ไหวจริงๆก็เก้าจบ แต่ถ้าสวดสามสิบจบอะกิ่งฟ้าสวดมาแบบเป็นปีๆที่แบบติดต่อกันอะไม่หยุดเลยแทบทุกวันเลยนะคะอาจจะมีอู้บ้างบางวันแต่สวดเป็นประจำจะช่วยส่งเสริมในเรื่องเงินเรื่องทอง ในใต้ description ใน YouTube กิ่งฟ้าจะแปะบทสวดมนต์บททั่วไปต้องสวดด้วยเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ ในคลิปวิดีโอนั้นเป็นเสียงกิ่งฟ้าสวดเองนะคะ จะมีเป็นในใต้ description ใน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 คลิปนั้นว่าสวดพระคาถาเงินล้านยังไงให้เห็นผล เพราะว่ากิ่งฟ้าร่วมเขียนกับพระอาจารย์นะคะ ทั้งกิ่งฟ้าและพระอาจารย์ก็คือเขียนร่วมกันเพื่อเอามาออกแบบเป็นสรุปให้ทุกท่านได้อ่านอย่างง่ายอะค่ะว่าทำยังไงให้เห็นผลไปสวดตามเพิ่มเติมมันจะดีสำหรับตัวคุณนะ ที่กิ่งฟ้าพูดแบบนี้เพราะว่าพลังงานขึ้นมามันเหมือนแบบมันมีเหตุต้องใช้จ่ายออกไป มันอาจจะทำให้คุณได้เงินกลับมา หรือว่าอาจจะแปลว่าใช้จ่ายน้อยลง หรือมีสติในการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่กิ่งฟ้าก็ยังเชื่อว่าคุณจะมีโอกาสอะไรใหม่ ๆ เข้ามา ฉะนั้นมันยังเป็นจังหวะที่ดีที่จะแบบทำเงินอยู่นะคะอ่าแล้วไพ่ขึ้นรูปงาม ช่วงนี้อาจจะแปลว่าบางคนได้เงินเพราะว่าเสน่หาก็ได้ หรือว่าอาจจะได้เพราะความสามารถของเรานั่นเอง หรืออาจจะแปลว่าเฮ้ยเรา present ดีอ่าเราดูดีเรามีเสน่ห์อะไรเงี้ยอาจจะแปลว่ามีคนมาซื้อสินค้าอะไรกับเราก็ได้นะคะบางคนอาจจะพยายามสร้างตัวตนในโลกออนไลน์หรือขายของในออนไลน์อ่าบางคนยกตัวอย่างขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องทำตัวเองอ่าดูดีหรือว่า present ได้ดีนะคะ หรือว่าใช้การพูดการจาการเจรจาที่ดีอ่ะก็มีโอกาสที่จะเงินเข้ามาดีมากๆ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอ่ออยากให้อยากให้ทำเพิ่มนะคะ ก็คือเป็นไปได้ก็คือทำบุญ อันนี้คือกิ่งฟ้าปกติพูดทำบุญจะพูดตอนจบเนาะแต่อันนี้คือพลังงานขึ้นมาว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอ่าลงศพศพไร้ญาติอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผ้าห่อศพจะยิ่งดีนะคะ อืมไปทำซะ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำด้วยนะคะ หรืออุทิศส่วนกุศลหรือแผ่เมตตาไปด้วยจะยิ่งดีสำหรับดวงชะตาของคุณหรือตัวคุณเอง ใครทำใครได้อะค่ะ แค่นั้นเลยนะคะง่ายๆ แต่กิ่งฟ้าบอกเสมอว่าการทำความดีทำได้หลากหลายรูปแบบ ไม่จำเป็นต้องเป็นการเสียตังค์เสมอไป ถ้าเราไม่สะดวกก็คือทำอย่างอื่นได้นะคะ แต่อันนี้คือพลังงานขึ้นมาไงก็เลยต้องพูดเท่านั้นเองนะคะ ถัดไปในเรื่องอความรักคนโสดสนิทค่ะเป็นยังไงบ้าง คนโสดสนิท Ten of Pentacles อู้ The Sun ขึ้นมาด้วย The High Priestess มีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นได้ หรือเป็นคนไทยที่อยู่คนละจังหวัด หรืออาจจะเจอผ่านสื่อออนไลน์ไม่ว่าเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติก็ตาม มันจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็เป็นได้ ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองจะมีคนเข้ามาค่ะ แต่ถามว่าถ้าเราปิดกั้นจะมีคนเข้ามาไหม มันเหมือนจะว่ามีคนมารู้สึกดีกับเรา รู้สึกชอบเรานะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดอยู่ก็เป็นได้นะคะ เพราะพลังงานจริงๆอ่ะมีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักค่อนข้างสูงมากๆนะคะ แต่แค่ว่าจะต้องดูคนดีๆ ไม่ใช่ว่ากิ่งฟ้าบอกโอ้ยจะมีเข้ามาจะสมหวังทันที แต่ถ้าเราไม่ดูเลยก็ไม่ได้นะคะ มีโอกาสที่จะเจอคู่ที่เรียกว่าถูกใจคู่ที่ศีลเสมอกันเข้ามานะคะ หรือว่าเป็นคนที่จะเข้ามาลุ่มหลงซึ่งกันและกัน มันจะมีค่ะ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากอะมันไม่แปลกที่เอ่อจะมีคนมาอยากรู้จักกับเรา หรือเราจีบใครก็อาจจะเขาก็โต้ตอบกลับมาว่าเอออาจจะจีบติดหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ไปกันต่อนะคะในสถานะต่างๆนะคะ มีโอกาสสูงค่ะ ช่วงนี้มีโอกาสเจอคนที่ศีลเสมอกัน ก็เรียกว่ามีโอกาสสมหวังในเรื่องความรักก็เป็นได้นะคะ เรามาดูสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหมนะคะ พลังงานขึ้นคำว่ามันเหมือนจะชัดเจนแต่ก็ยัง เพราะว่าพลังงานขึ้นว่าพอคุยไปสักพักหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังไม่ให้สถานะเราหรือว่าเอ่อรู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องอ่าหรือว่าประหนึ่งว่ามันเข้ากันไม่ได้ดวงมันเหมือนไม่ค่อยศีลเสมอกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์นี้หรือว่าต่างคนต่างมีภารกิจนะทำงานหรือเรียนอะไรอย่างเงี้ยมหาลัยเป็นไปได้มันเลยทำให้ภารกิจเนี้ยมันทำให้คุณทั้งสองคนไปจากกันอ่าหรือว่าไม่ค่อยได้คุยกันหรือบางคนอาจจะอยู่ไกลกันมากๆอ่าหรือว่าอาจจะอยู่กันคนละข้ามน้ำข้ามทะเลคนละประเทศเลยอะไรเงี้ยหรือคนละจังหวัดก็ได้นะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เหมือนมันดูไปต่อยากหรือว่ามันดูเป็นความเป็นไปได้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งอ่าหรือมีอุปสรรคคือเรื่องอาจจะนิสัยหรือว่าเอ่ออื่นๆมันเลยทำให้ดูแล้วอู้มันมันยังมีการหยุดพักเกิดขึ้นแต่ถามว่ามันจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมถ้าในกรณีมันไม่ใช่จริงๆเดี๋ยวมันจะมีคนที่ดีและถูกใจเข้ามาค่ะมันจะมีเข้ามาไม่ต้องห่วงเลยสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วเป็นยังไงช่วงนี้ช่วงนี้นะคะคืออ่ะต้องบอกเลยนะถ้าคนที่มีคู่มีแฟนอะถ้าคุณเองซื่อสัตย์กับแฟนรักแฟนจริงจับมือกันแน่นพอไม่มีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอนให้ข้ามคำทำนายนี้ไปเลยแต่ถ้าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวตัวเราเองเนี่ยมันอาจจะมีคนบางคนเป็นไปได้นะมีคนเดิมๆคนเก่าๆหรือว่ามีคนแบบแฟนเก่าอ่ะอ่าพยายามกลับจะมาคืนดีกับเราหรือเราไปเจอเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าหรือคนที่เราเคยรู้จักคนที่เราอาจจะเคยรู้สึกดีหรือเขารู้สึกดีกับเราได้เข้ามาคุยกันอีกรอบแต่อย่าลืมเรามีแฟนแล้วต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ว่าระมัดระวังเรื่องรักซ้อนซ่อนเงื่อนหรือว่าอาจจะเผลอใจไปรู้จักไปรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งเกิดขึ้นได้แต่กิ่งฟ้าบอกแล้วนะนี่ทำนายกว้างไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นอย่าไปทะเลาะไปตีกันไม่เอานะคะอ่าถัดไปกิ่งที่สิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกก็คือ มีโอกาสที่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องแนวอ่าไปแอบชอบใครไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเชิงแบบชู้สาวต่างๆเนี่ยเป็นได้เหมือนกันว่าเรามีความคิดที่เหมือนกับว่าเอ๊ะฉันจะไปต่อความสัมพันธ์นี้ดีไหมหรือว่าฉันจะเลือกอนาคตมันเหมือนมันมีความย้อนแย้งหรือว่ามันอาจจะมีคำถามอะไรบางอย่างอยู่ในใจหรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่าง something ที่อยู่ในใจที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไปต่อความสัมพันธ์นี้ดีหรือไม่มันเหมือนมี question mark ขึ้นมาแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเป็นมุมดีๆนะอาจจะแปลว่าต่างคนต่างพยายามที่จะสร้างอนาคตร่วมกันก็ขอให้เป็นอย่างนี้ละกันนะคะแต่ระวังเรื่องปัญหานิดนึงเพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่ามีอะไรที่เหมือนกับว่าคุณทั้งสองคน ต้องต้องปรับเปลี่ยนอะต้องเข้าใจกันอะเออไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนพันธะผูกพันหรือว่ามันเป็นแบบ อะไรบางอย่างที่มันเหมือน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเรื่องเดิมแล้วมันเป็นเหมือนซวกกระซวกอะเหมือนมีดแทงเข้าไปแผลเดิมๆอะมันจะเป็นอะไรที่บอบช้ำได้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าก็ระมัดระวังนิดนึงละกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานแล้วนะคะเรามาระวังการทะเลาะกันจากบุคคลอื่นนะคะแต่ถ้าคุณทั้งสองคนรักกันจริงไม่มีปัญหาหรอกมันอาจจะเป็นแค่บทพิสูจน์นิดหน่อยแต่คุณทั้งสองคนก็ยังรักกันดีเพราะไพ่ขึ้นเหมือนคู่แท้หรือว่า มันก็ต้องไปต่อด้วยหน้าที่ด้วยหลายๆอย่างหรือว่ามันก็รักกันดีแหละแต่แค่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างมามาเป็นบททดสอบให้คุณทั้งสองคนว่าคุณทั้งสองคนรักกันจริงไหมนะในช่วงระยะเวลาเดือนนี้นะคะเดือนสิงหาคมเรามาดูในสำหรับเรื่องสุขภาพค่ะสุขภาพระมัดระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกายกรดไหลย้อนหรือว่าดื่มน้ำไม่เพียงพอระวังเรื่องปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องคำว่าโรคเก่าๆจะกลับคืนมาโรคเก่าเนี่ยมันอาจจะแปลว่าเหมือนเป็นโรคกรรมอะค่ะโรคกรรมคือพฤติกรรมอย่างเช่นบางคนบอกนั่งนานโอ้ออฟฟิศซินโดรมมันกลับมาอีกแล้วอะไรเงี้ยบางคนอาจจะเป็นภูมิแพ้อ่าเราเองอาจจะแบบไปโดนอะไรกระตุ้นอ่ะอ่าอย่างเช่นฝุ่นเป็นต้นอะไรเงี้ยมันก็กลับมาแพ้อีกรอบนึงต้องระมัดระวังอะไรที่มันเหมือนกับว่าจะทำให้มันเกิดผลอีกรอบนึงคืออ่าโรคมันกลับมาต้องระวังมากๆนะคะอืมแต่ถ้ามองมุมถ้าใครที่ป่วยอยู่ในช่วงนี้นะคะแล้วก็เป็นอาการป่วยที่สามารถรักษาหายได้กิ่งฟ้าพูดเลยว่าคุณจะไม่กลับมาเป็นอีกหรือเขาเรียกว่าหายเป็นปลิดทิ้งนะคะประมาณนี้อ่าสำหรับอ้ออีกหนึ่งอย่างขอเตือนนิดนึงระวังแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรที่มันแบบพวกแมลงมีพิษอะไรต่างๆระวังนิดนึงหรือว่าอาจจะมีอาการเหมือนเป็นจ้ำๆอะไรในแบบพวกผิวหนังต้องระวังนิดนึงอะค่ะช่วงนี้มันเหมือนเป็นอาการแพ้ต่างๆเหมือนแพ้สารสารเคมีก็ได้หรือแพ้อะไรที่มันเหมือนขึ้นตามตัวผิวหนังต่างๆอะค่ะหรือจุดต่างๆที่เป็นจุดแบบสำคัญอะไรในในร่างกายของเราอะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งละกันสำหรับเรื่องการทำบุญจริงๆกิ่งฟ้าบอกตั้งแต่ตอนที่เรื่องการเงินแล้วอะนะคะถ้าย้อนไปฟังได้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องพวกเอ่อทำบุญเกี่ยวกับ ผ้าห่อศพหรือว่าศพไร้ญาติแต่ก่อนที่จะไปทำบุญนอกบ้านอย่าลืมว่าผู้มีพระคุณสำคัญที่สุดนะคะผู้มีพระคุณบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บางคนเป็นพ่อแม่บุญธรรมบางคนเป็นพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราก็กระทำความดีกับพวกเขาให้มากที่สุดแล้วก็ถัดไปให้ทำบุญผ้าห่อศพเอ่อทำบุญศพไร้ญาติอะไรพวกนี้จะยิ่งดีถ้าอยากที่จะบริจาคเลือดก็บริจาคได้เลยนะคะจะยิ่งดีสำหรับดวงชะตาของคุณหรือถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทำอย่างอื่นแทนการทำความดีทำได้ทุกรูปแบบไม่จำเป็นต้องเป็นตามที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปแต่แค่ว่าในช่วงนี้ทำบุญตามที่กิ่งฟ้าพูดจะยิ่งดีหรือว่า ให้ทำบุญในเชิงคำว่าละเว้นเนื้อสัตว์ทุกวันพระค่ะ ย้ำนะคะว่าทุกวันพระ วันพระจะมี สี่ วันต่อเดือน ถ้าทานเพิ่มในทุกวันเกิดของคุณ อย่างเช่นคุณเกิดวันศุกร์ทานวันศุกร์ เกิดวันเสาร์ทานวันเสาร์ เกิดวันอาทิตย์ทานวันอาทิตย์ด้วย ด้วยจะยิ่งดี แต่ให้ยึดวันพระก่อน ถ้าบางคนบอกไม่ไหวค่ะ มันเยอะไป อ่ะไม่เป็นไร วันพระสี่วันต่อเดือน ทานมังสวิรัติหรือทานเจก็ได้ไปเลือกเอาเอง เพราะว่าทานเจกับทานมังไม่เหมือนกันนะคะ ไปศึกษาดูใน Google ดูได้ มันจะมีบอกเลยว่า เอ้ย ทานเจทานนู่นทานนี่ไม่ได้ แต่ถ้าทานมังอาจจะบางคนเป็นมังที่แบบทานไข่ทานนมได้อะไรเงี้ย ก็เลือกเอานะคะ อ่า หรือว่าจะทำบุญในเชิงเกี่ยวกับเรื่องพวก อ่า น้องหมาน้องแมว หรือมูลนิธิช้างก็ได้ ที่เกี่ยวกับเรื่องแบบสรรพสัตว์หรือเพื่อนร่วมโลกของเรานะคะ จะยิ่งดีนะ นอกนั้นไม่มีอะไรจะบอกแล้วก็คือการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้ แล้วก็ในกรณีบางคนยังนั่งสมาธิอ่ะ พลังงานของคุณนะ ชาวราศีกุมนั่งวันละสี่นาทีถึงห้านาทีจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณ จริงๆที่ดีที่สุดคือประมาณ พลังงานขึ้น สี่ถึงหก นะ จริงๆแล้วหรือมากกว่านั้นก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แต่ถ้าบางคนไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ Social Detox คือละจากสื่อออนไลน์ไปทำกิจกรรมที่อยู่กับธรรมชาติบ้างอยู่กับหมาแมวบ้าง หรือว่าเล่นโยคะหรือออกกำลังกาย บางคนอาจจะเป็นการวาดรูปวาดเขียนการอ่านหนังสือ บางคนอาจจะไปปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกต้นกระบองเพชรเป็นต้น หรือหากิจกรรมอะไรที่รู้สึกว่าจะรองจิตใจให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นต่อวัน เหมือนเป็นการเอา negative energy ออกมาในแต่ละวันนะคะ คุณก็หา way ของตัวเองให้เจอแล้วกัน นอกนั้นไม่มีอะไรจะต้องเตือนแล้วนะคะอ่าสุดท้ายท้ายสุดนะคะไพ่ขึ้นอ๋อเห็นไหมอย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆ เหมือนเป็นการ confirm ว่าทำบุญกับน้องหมาน้องแมวหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับพวกน้องหมาน้องแมวจรยากไร้ต่างๆก็ได้ หรือว่าให้อาหารหรือว่ามูลนิธิช้างก็ยิ่งดีนะคะ ยิ่งทำคุณยิ่งได้นะคะ แต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อน เป็นคนดีเป็นคนดีได้ แต่ต้องเป็นโดยที่เราไม่โดนเอาเปรียบหรือเดือดร้อนนั่นเองนะคะ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้สำหรับชาวราศีกุมขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ หรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ